อ่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2567 ครับเพื่อน เดี๋ยวนี้เรามา ตัดกล้วยน้ำว้ากันนะ น้ำว้าที่ผมปลูกไว้ อันนี้เป็นน้ำว้า โคราชนะต้นน้ำว้าโคราช มันแก่นะ ปรากฏว่ามันสุก แล้วผม ไม่ได้มาแม่แต่แม่เห็นว่ามันสุกแม่ก็เลยเอา ผ้ามาคลุมไว้ โอ้ มันสุกหมดแล้วเพื่อน สองเครือเลย ให้เพื่อนดูโอ้นี่ เห็นไหม ปึ๊บ หนึ่งเครือ นี่เครือนึง พร้อมใจกันสุกเลยเพื่อน โอ้เพื่อนเห็นไหม สองเครือสุกเหมือนกันเลย โอ้ ดีนะแม่เอา ผ้ายางมาห่อไว้ให้ แม่กลัวนกกิน ยังไง โอเคไปละ เห็นไหมเพื่อน สองเครือสุกเหมือนกันเลย เดี๋ยวตัดนะเพื่อนนะ ผมตัดถึงไหมเนี่ย การตัดกล้วยน้ำว้านะเพื่อนนะอย่างเงี้ยมันสูงใช่ไหม เราต้อง เรียกว่าทอนเขาลงก่อน ผมใช้มีดอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะเนี่ย ปึ๊บ หลบก่อน ดับแรกครับ เอาคืนนี้ก่อนดีกว่าเพราะคืนนี้มันอยู่ข้างล่าง เราต้องตัดกิ่งเขาก่อน กิ่งตรงนี้ อันนี้มีดใหญ่ก็ฟันทีเดียวเลยผมใช้มีดเล็ก ค่อยๆเจาะเขา ก็ดึงลงมา ยังไม่ลงใช่ไหม ไม่พอ มันมีมีดใหญ่ มันก็ยังง่ายหน่อย ค่อยๆทำ เพราะอันนี้มันใหญ่กล้วยโคราชมันจะสูงใหญ่ ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าของบ้าน โบราณของเราเมื่อก่อนนี่ได้ไหมเพื่อน กันก่อน ดึงมาให้หักเลยก็ได้เพื่อนอย่างนี้เนี่ย โอเค ดูต่อข้างล่างครับเพื่อนอึ๊บขอย้ายกล้องหน่อยครับ ถ่ายคนเดียว อาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะครับเพื่อน คนดูอาจจะภาพไม่สวย แต่ก็เป็น เรียวนะครับเพื่อนนะ ให้เพื่อนได้เห็นกันเลย นี่ อันนี้ประมาณมัน4 โมงเย็นแล้วมั้งอากาศมันอาจจะครึ้มๆหน่อยเพื่อนนะ นี่เพื่อน เห็นไหมเพื่อน ยุงเริ่มมา ยุงกัดผม เห็นไหม นกมาระวังเงี้ย แม่บีนี้สุก โดนนก กินเป็นลูกหนึ่งอันนี้อาจจะกินเอง ตัดเลยครับเพื่อน แม่ผมไม่ได้มีดใหญ่มามันก็จะยากหน่อย นี่เรียบร้อย ตัดแล้วพยายามคว่ำลงนี้ ยางเพราะมันโดนยาง เพื่อนเห็นไหม สุกเลยนี่โดนกิน นี่ของโคว่าเอ้ยกล้วยน้ำว้าโคราชนะเพื่อน ลูกกำลังสวยเลย ปีนี้กล้วยแพงมาก หาที่พิงไว้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมาแถลกกัน นี่ แต่แป๊บนึงเพื่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาตัดใช้มีดใหญ่ไปตัด โคน อีกเครือนึง อันนี้จะ ผมว่าคนนี้มันน่าจะ ลูกเขาจะอ่อนน้อยกว่าเครือเมื่อกี้นะ แม่เหมือนกันเลย โดนหวีโดนกินเป็นหวีเหมือนกันนก เดินหน้าผม ยางมายางมายางมา ทางให้ดีนะเพื่อนนะ ได้กล้วยอย่างเงี้ย เราไปทิ้งลงน้ำมันเพื่อนแล้วก็ไป แถละในน้ำได้นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะผม ขออนุญาตเก็บกล้องหน่อยนะเพื่อนนะ นี่ เป็นปกติเลยนะเพื่อนนะ นี่ ตัดเสร็จแล้วเพื่อนนะ เสร็จแล้วเราก็หาที่พิงให้เขานี่ สองเครือ กล้วยน้ำว้าโคราชบีเขาเยอะหน่อยเดี๋ยวนับหวีให้เพื่อนดู เครือนี้ลูกน่าจะ เล็กไปหน่อย แต่ก็ออกใกล้ๆเคียงกันพร้อมๆกัน นี่หนึ่งหวี สองหวี สามหวี สี่ ห้าหกเจ็ด แปดหวีเล็ก อย่างนี้ มันก็1หวีครับเพื่อน2หวี3 4 5 6อันนี้7หวีนะเพื่อนนะ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าโคราชนะ เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนไปดูกล้วยน้ำว้าที่เป็นกล้วยน้ำว้าของโบราณเป็นรุ่นกล้วยน้ำว้ารุ่นเก่าๆอ่ะ คือ สังเกตได้ง่ายครับกล้วยน้ำว้าเก่าอ่ะต้นเขาจะไม่สูงเท่าโคราช เนี่ยอย่างต้นนี้เพื่อนเห็นไหม เขาอาจจะสูงประมาณ3 เมตรแต่โคราชจะสูงมัน4 เมตรเลย นี่เห็นไหมแล้วลูกเขาจะไม่ใหญ่ ลูกเขาจะออกกลมๆสั้นๆกว่า จำนวนหวีเขาอาจจะเนาะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็8หวีเหมือนกัน อันนี้อาจจะสมบูรณ์ ต้นนั้นน่ะจริงๆอะโคราชมันนี่จะปกติแล้วผมเคยปลูกเคยได้ประมาณ10หวีท่านนะแต่เผอิญ ไอชุดเนี้ยมันเป็น กล้วยที่มัน รอดมาจากน้ำท่วม แต่ชุดนี้ผมปลูกเนี่ยคือกล้วยปลูกใหม่ เป็นกล้วยของพี่สะใภ้เป็นกล้วยน้ำว้าไทยอ่ะกล้วยน้ำว้าโบราณน้ำว้าโบราณรุ่นเก่าๆยังไม่ พัฒนาสายพันธุ์อ่ะเป็นน้ำว้ารุ่นเก่าๆอ่ะครับ อันนี้ แต่อันเนี้ยเป็นกล้วยน้ำว้าโคราชเนี่ยเพื่อนดูดิแล้วเขาจะสูงมากอ่ะสูงกว่าประมาณสักเมตรนึงอ่ะสูงกว่าต้นน้ำว้าไทยอ่ะประมาณเมตรนึงเนี่ยโคราชมันสูงกว่าต้นใหญ่กว่าสูงกว่า นะ แล้วหวีถ้าเกิดสมบูรณ์จริงหวีเขาจะมากกว่าน้ำว้าไทยนะเพื่อน โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม กับ ตัดกล้วยน้ำว้านะเพื่อนกับผมนะก็ สวนเกษตรผสมผสานเพียงครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ